สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะอยู่กับแพรแม็กกู๊ดคาร์ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะมารีวิวนะคะกับเจ้าตัว TOYOTA ALTIS ค่ะ ปี 2014 ตัวท็อปหรือว่าตัว G นะคะ ตัวนี้นั่นเองจ้ะ เดี๋ยวเขาจะมีนะคะกับเจ้าตัวลูกเล่นอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้เรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเริ่มกันนะคะกับเจ้าตัวส่วนด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ เรียกได้ว่า ส่วนด้านหน้าของเขานะคะจะมาเป็นกระจังหน้าแบบนี้นะคะ เป็นแถบโครเมียมค่ะ พร้อมสัญลักษณ์โลโก้แบรนด์นะคะโตโยต้าอยู่ตรงกลางค่ะ แล้วก็ไฟนะคะจะมาพร้อมกับ ไฟสูงไฟต่ำไฟหรี่นะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ข้างบนเลยนะคะ แล้วก็กับเจ้าตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านั่นเองนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กระจกบานเลื่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ มาพร้อมกับเจ้าตัวล้อแม็กอัลลอยนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ในตัวส่วนนะคะของที่ปัดน้ำฝนนะคะ ก็สามารถ ปรับตั้งเวลาได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ในตัวส่วนของด้านในนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเรามาดูนะคะกับการรีวิวภายในนะคะกับเจ้าตัว TOYOTA ALTIS นะคะตัว G นะคะหรือว่าตัวท็อปนะคะปี 2014 ตัวนี้กันบ้างนะคะ ว่าภายในเขาจะมีอะไรมาให้กันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยนะคะ กับประตูนะคะที่เปิดนะคะที่เปิดประตูด้ามจับนะคะทั้ง 4 ฝั่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งคนขับ 2 ฝั่งนะคะ ด้านหน้าด้านหลังหรือว่าทางด้านคนนั่งนะคะ ทั้งเบาะหน้าเบาะหลังด้านหน้านะคะ กับด้านหลังเนาะก็จะเป็นนะคะแถบโครเมียมมาให้เปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็ในตัวส่วนของกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ กระจกบานเลื่อนตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านั่นเองนะคะ สามารถปรับได้ตรงนี้เลยนะจ๊ะนี่เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปุ่มนะคะ ตัวล็อกแล้วก็ปลดล็อกนะคะ กับเจ้าตัว ประตูนั่นเองนะคะ ทั้งสี่ด้านสี่ฝั่งนะคะ บังคับได้นะคะ โดยอัตโนมัติตรงนี้เลยนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้ากดปุ๊บก็ล็อกได้เลยนะคะ หรือว่าปลดล็อกได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีนะคะกับเจ้าตัวพวงมาลัยค่ะ ตัวพวงมาลัยของเขานะคะจะเป็นพวงมาลัยหนังแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์แบรนด์นะคะโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะคะ เป็นแถบโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมีนะคะกับเจ้าตัวส่วนเร่งเสียงเพิ่มเสียงนะคะ สามารถเปิดฟังวิทยุได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้เนาะแล้วก็จะมีช่องเสียบนะคะกับ USB มาให้ตรงนี้ด้วยนั่นเองนะคะ มีมาให้ 1 ช่องเนาะแล้วก็จะมีนะคะกับเจ้าตัวปรับแอร์เร่งแอร์ตรงนี้ได้นะคะ เป็นฟังก์ชันอยู่ตรงกลางค่ะ แล้วก็ตัวส่วนคอนโซลกลางนะคะ จะตกแต่งมาด้วยเป็นสีดำแบบนี้นะคะ สลับสีเงินตรงนี้นะคะ ตรงเกียร์เนาะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็จะมีมาให้กับในตัวส่วนของที่วางแก้วนะคะ มีมาให้2ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นนะคะกับที่เก็บของให้ด้วย นี่เลยนะคะ อยู่ข้างในเรียกได้ว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ใส่ของกันได้เยอะเลยนะคะ หรือว่าเวลาจอดติดไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เท้าได้นะคะ แบบนี้สบายเลยนะคะ สามารถ นั่งกันแบบว่าขับรถพักชิลๆอย่างนี้ได้นะคะ นั่งกันได้ชิลเลยนะคะ แล้วก็เขามีที่บังแดดมาให้ด้วยนะคะ กับเจ้าตัวนี้เนาะมีให้ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็คนขับเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจกส่องค่ะสองด้านเลยนี่เลยนะคะ อยากส่องกระจกเปิดฟืบได้เลยนะคะ ด้านนี้ก็เปิดฟืบได้เลยนะคะ อยากจะส่องนะคะ ทาแป้งทาปากนะคะ หรือว่าอยากจะดูกระจกค่ะสามารถนะคะ เอาลงมาค่ะ แล้วก็เปิดกระจกส่องได้เลยนะคะ หรือว่าในตอนกลางคืนหรือว่าเราขับรถเข้าอุโมงค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะส่องกระจกเนาะแต่มองไม่เห็นนะคะ มีตัวช่วยด้วย นี่เลยนะคะ มาพร้อมไฟนะคะ อยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ เปิดได้เลยค่ะ มองไม่เห็นแค่เปิดไฟรับรองว่าสว่างจ้ามองเห็นกันได้เลยนะจ๊ะสะดวกสุดๆนะคะ แล้วก็มีไฟตรงกลางนะคะ ตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ สามารถกดได้เลยนะคะ แบบนี้จ้า สะดวกมากๆเลยนะคะ เดินทางกลางคืนได้โดยไม่ต้องกังวลกันเลยจ้าแล้วก็ มีอะไรกันบ้างเอ่ย แล้วก็มีนะคะนี่เลยนะคะ กับด้านหน้าพวงมาลัยนะคะ จะมีเป็นหน้าจอค่ะ บอกเลขไมล์นะคะ แล้วก็บอกขีดน้ำมันนั่นเองนะคะ อยู่ด้านหน้านะคะ บอกให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อยตรงนี้เลยนะคะ สามารถดูกันได้ที่ด้านหน้าได้เลยค่ะ แล้วก็เบาะนะคะ มาที่ส่วนของเบาะกันบ้างค่ะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ แบบนี้ค่ะ เบาะหนังเลยนะคะ ทั้ง ฝั่งคนขับนะคะ คนนั่งแล้วก็ทั้งเบาะหลังเลยนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีเบจนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าตกแต่งสีมาได้สวยเลยนะคะ เพราะว่าสีนี้มันจะทำให้เราดูสะอาดแล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ เป็นสีที่สวยงามนะคะ โอเคเลย ตกแต่งนะคะกับคอนโซลกลางแดชบอร์ดด้านหน้าตรงนี้สีดำตัดกับเบาะสีเบจโอ้โหเรียกได้ว่าสวยเลยนะคะ ลงตัวเลยนะคะ ใครอยากจะได้รถดีๆ แบบนี้ไปขับแถมยังเป็นเกียร์ออโต้ด้วยเป็นตัวท็อปเลยนะคะ ราคาหน้าร้านอยู่แค่ 400,000 กว่าบาทเองนะคะ แล้วก็ผ่อนกันแค่งวดละ 6,000 เองนะคะ เรียกได้ว่ากำเงินมา 1,000 บาทวันนี้ค่ะ จัดโปรโมชั่นเนาะ 999 บาทค่ะลูกค้าจ๋ากำมาพันเดียวทอน 1 บาท ได้รถไปขับกันเลยแถมประกันให้ด้วยนะคะ 1 ปีเต็มนะจ๊ะ แล้วก็ผ่อนงวดนะคะ แค่ 6,000 บาทเองนะคะ ยังไงถ้าใครชอบใครรักกับเจ้าตัว TOYOTA ALTIS เนี่ยตัวท็อปด้วยนะคะ ตัวนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ อยากจะซื้อนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ฝากไว้เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งในใจคุณลูกค้าทุกคนด้วยนะคะยังไงเดี๋ยวเรานะคะ ไปสรุปท้ายคลิปกันอีกทีดีกว่าเนาะว่าเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ และเป็นยังไงกันบ้างนะคะ กับการรับชมรีวิวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วก็รอบคันภายในค่ะ กับเจ้าตัว TOYOTA ALTIS นะคะ ตัว G หรือว่าตัวท็อปปี 2014 ตัวนี้นั่นเองนะคะ ถูกอกถูกใจใครกันบ้างหรือเปล่านะคะ กับคุณลูกค้าท่านใดที่บอกว่าชอบขับนะคะ กับรถสไตล์เล่นรถกับตัว Altis ตัวนี้นะคะ พลาดกันไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่ากับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะ หน้าร้าน แม็กกู๊ดคาร์ ของเราค่ะ ขายกันอยู่เพียงแค่ 420,000 กับอีก 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ ยังจัดโปรสุดพิเศษเฉพาะเดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นเลยนะคะ เรียกได้ว่าใครที่อยากจะได้เป็นเจ้าของไปครอบครองกับเจ้าตัว Altis นะคะ รีบกันเข้ามาเลยค่ะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนี้นะคะ กับโปรโมชั่นนี้เลยนะคะ วันนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋า กำเงินมา 1,000 บาทได้ทอนเป็น 1 บาทเลยนะคะ เพียง 999 บาทก็ได้รถตัวนี้นะคะ ไปครอบครองได้เลยค่ะ ส่งงวดอยู่แค่ 6,000 บาทนะคะ ตลอด 84 งวดหรือว่า 7 ปีนั่นเองนะคะ สุดพิเศษเลยคุณลูกค้าขามีประวัติหรือไม่มีประวัติก็ออกได้นะคะ วันนี้เราจัดโปรให้กับคุณลูกค้าแล้วค่ะจำนวนจำกัดนะคะ บอกได้เลยว่าใครช้าหมดก็อดกันไปนะคะ เป็นโปรพิเศษจากทางร้านของเรานั่นเองนะคะ ทางร้านแม็กกูดคาร์จัดโปรพิเศษให้ค่ะ กับผู้ลูกค้าท่านใดที่บอกว่าสนใจค่ะ อยากจะซื้อหรือว่าติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ไหมนะคะ อยากจะดูรูปรถเพิ่มหรือว่าอยากจะคุยรายละเอียดอื่นๆ เรื่องเอกสารในการออกรถต่างๆนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ตามเบอร์หรือว่าตามคลิปลิงก์นะคะแฟนเพจ Facebook หรือว่า LINE ของทางร้านของเรานะคะ เดี๋ยวน้องแพรจะปักไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ กับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ดูแลคุณลูกค้าทุกคนทุกเคสเลยนะคะ ปรึกษากันเข้ามาก่อนได้เลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะน้องแพรก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่บอกว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ